สวัสดีครับ วันนี้นำมารีวิวฐานนะครับ นี่คือฐานที่พวกผมสร้างมานะครับ ที่ผมจะแนะนำใหม่นะครับ อันนี้คือฐานเล็ก อันนี้คือฐานใหญ่ นี่คือฐาน อันนี้ฐานเล็กมันจะอุณหภูมิแบบเย็นๆ นิดนึงนะครับ แต่กับ <laughs> โอ้ย อันนี้คือฐานใหญ่ มันจะมีอุณหภูมิอบอุ่นร้อนๆ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นสาบด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเปิดให้ดู แต่ว่า โอ้ โอ้ แล้วผมดมดู เอ้ย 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 โอ้ แล้วนี่มาฐานเล็กกัน โหย ทำไมตรงนี้มันเอียงๆ เหมือนจะไม่ได้อัปเกรด ได้ละ ผมลองเข้าไปดูว่ามีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่ไหม ทำไมมันเงียบจังวะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้แบบนี้ก่อนนะครับ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เหี้ยน่ะ
ว้าว เพื่อนกลับมาแล้วเหรอ
มึงเป็นอะไรวะ มึงนี่อ้วกใส่ในนั้นปะเนี่ย
เออ แน่นอน
โอ้โห สภาพเหมือนคนไปกินเหล้ามา
มาดูดิ โอ้ย ตู้เย็นมีอะไรกินบ้างวะ
ปิดแน่นๆ ดิ
ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาตั้งกล้องในนี้ ลาก่อนครับ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
ในห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย ให้ดูภายใน
ว้าว
ฐานเล็ก
ว้าว
ว้าว ผมอัปเกรดตรงนี้
เฮ้ย ปิดประตู
พูดตลกอะ มึง โอเค ปิดคลิปเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เพราะว่าผมได้รีวิวไปแล้ว